สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน หนุ่มผู้ถูกโยง ตอบแล้วสถานะต่ายชุติมาคืออะไร มีโอกาสลุ้นไหม โดนชาวเน็ตจับตาโยงเป็นรักใหม่ของคุณแม่ลูกหนึ่งคนสวย ต่ายชุติมา หลังฝ่ายหญิงโพสต์ภาพเบลอหนุ่มปริศนาด้านหลัง ทำเอาหลายคนต่างคิดเดาว่า จะใช่คนพิเศษที่เจ้าตัวเคยบอกไว้หรือเปล่า ก่อนพากันเปิดวาร์ปนักแสดงหนุ่มหล่อ เบนซ์อัธนิน หรือเบนซ์อเลิร์ต ซึ่งลงรูปสถานที่และฟิลเตอร์คล้ายกัน แถมสาวต่ายยังไปกดไลค์รูปของอีกฝ่ายด้วย ซึ่งต่อมาต่ายชุติมาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวไปแล้ว ล่าสุดเบนซ์อเลิร์ตอธิบายว่า ข่าวจับโยงกับพี่ต่าย จริงๆก็เป็นแค่รุ่นพี่สนิทกัน พี่ต่ายเป็นเพื่อนในแก๊งเดียวกัน รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้ว หลายคนอาจสงสัยว่า มาสนิทกันได้ยังไง พี่ต่ายเป็นเพื่อนของเพื่อนผมอีกทีหนึ่ง ที่อยู่กลุ่มก้อนเดียวกัน เคยมีโอกาสได้ไป hang out กันเลยสนิทกัน แต่ไม่ได้สนิทเป็นพิเศษ ถามว่าตกใจไหมก็นิดหนึ่ง แต่ความจริงเรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่าคืออะไร พี่ต่ายก็ส่งมาให้ดูเหมือนกันว่า เป็นข่าวถูกโยงนะ เราก็แค่ตกใจว่า เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไง คงอาจจะด้วยความไปจอยทริปกันมั้ง ถ่ายรูปใน location เดียวกัน ฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่า ถ้าคุณจะจับโยง แต่ไม่ได้มีอะไรกัน ไม่ไม่ครับ ถามว่ากังวลไหมที่โฟกัส ผมว่าถ้าจะถูกโฟกัส ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เพราะว่าพี่เขาก็อยู่ในกระแส ผมก็รู้สึกว่า เวลาเจอกันตามที่สาธารณะ ยังไงคุณก็จับจ้องอยู่แล้ว แต่ก็อย่างที่บอกว่า เป็นแค่เพื่อนสนิทที่อยู่ด้วยกัน ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหม ทำตัวปกติเลยครับ เราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน พี่ต่ายเป็นพี่ที่น่ารัก พูดคุยกันได้ทุกเรื่อง พี่เขาก็จะให้คำแนะนำกับเราในทุกเรื่องของการทำธุรกิจ ในฐานะที่พี่เขาผ่านการแสดงมาก่อน เราก็จะมีการไถ่ถามกันบ้าง ส่วนโอกาสลุ้นเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นรุ่นพี่ที่สนิทอยู่ในแก๊งเดียวกัน หลังจากมีข่าวก็มีได้คุยกันบางครั้งตามปกติ ถ้าเรามีเวลาว่างก็ไปเจอกันกับกลุ่มเพื่อนๆของเขา และเพื่อนๆของเรา ข่าวไม่ได้มีผลกระทบที่จะทำให้เราต้องเว้นระยะห่างของเราทั้งสองคน ใหม่ดาวิกาโพสต์ถึงตั้มสมายชี้ชัดเรื่องนี้ปัญหาจริงๆคือใคร สืบเนื่องจากประเด็นที่ว่าสมายเดอะสตาร์หรือสมายภารดาทิตวชิระเล่าแผลในใจทำรายงานให้ดาราคนหนึ่งสมัยเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยงานนี้ทำเอานางเอกสาวชื่อดังใหม่ดาวิกาถูกโยงจนได้จนกระทั่งมีการยืนยันชัดว่าไม่ใช่สาวใหม่อย่างที่ทุกคนเข้าใจผิดกันแน่นอน โดยล่าสุดสาวใหม่ได้เคลื่อนไหวผ่านทาง X Account ตัวเอง แอท ดาวิกา เอช บอกว่าน้องตั้มและน้องสมายเป็นน้องที่น่ารักเราเคยเล่นหนังเรื่องเดียวกันพี่ดีใจมากที่พี่ได้รู้จักน้องคู่นี้พอเกิดเรื่องในรายการขึ้นน้องก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยออกมาปกป้องพี่ใหม่สุดๆขอบคุณน้องทั้งคู่มากแต่ต่อไปนี้น้องไม่ต้องออกมาแก้หรือถ่ายคลิปขอโทษพี่นะเพราะน้องบอกว่าให้ทำคลิปใหม่เรื่องนี้ปัญหาจริงๆคือชาวเน็ตบางคนต่างหากที่พยายามใบ้ให้เป็นใหม่และอยากให้ใหม่เป็นคนผิดรักน้องทั้งคู่เสมอและพี่จะ support น้องตลอดไป แฮชแท็ก สมายภารดา แฮชแท็กใหม่ดาวิกา แฟนคลับเป็นห่วงรูปร่างของอีดายองมือเซตคนสวยหลังย้ายซบทีมดังฝรั่งเศส ยังคงอยู่ในกระแสของแฟนกีฬาวอลเลย์บอลอย่างต่อเนื่องสำหรับอีดายองมือเซตคนสวยชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบหก ปีที่แม้ล่าสุดเธอจะได้สโมสรใหม่แล้วแต่ชีวิตส่วนตัวก็ยังดูไม่ราบรื่นนักโดยเฉพาะการจะกลับมาเล่นในบ้านเกิดอีกครั้งโดยล่าสุดอินสตาแกรมแฟนคลับตัวยงได้เคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาเป็นอิริยาบถที่เจ้าตัวลงซ้อมและทำการแข่งขันให้กับบอเลโรเลอกองเนทีมยักษ์ใหญ่ของประเทศฝรั่งเศสซึ่งภาพชุดดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงน้ำหนักที่ลดลงอย่างชัดเจนของอีดายอง โดยเธอดูผอมมากที่สุดนับตั้งแต่ออกจากประเทศเกาหลีใต้เพื่อมาโลดเล่นในสโมสรกรีซโรมาเนียและฝรั่งเศสตามลำดับแต่อย่างไรก็ดีแคปชั่นของโพสต์ดังกล่าวได้ระบุว่านี่คือหุ่นสุดลีนอุดมไปด้วยกล้ามเนื้อสำหรับนักวอลเลย์บอล ทั้งนี้อีดายองจะลงเล่นให้กับทีมบอเลโรเลอกองเนดีกรีแชมป์ลีกฝรั่งเศสสองสมัยล่าสุดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับสองพันยี่สิบสี่ นี้ส่วนคู่แฝดอย่างอีแจยองตำแหน่งตัวตบทำคะแนนเรียกความฟิตอย่างต่อเนื่องและยังรอโอกาสจากสโมสรในยุโรปโดยเธอไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียแต่อย่างใด ฮือฮาบัตร วี วี ไอ พี คอนจบการศึกษา เชอปราง ราคาพุ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์จำนวนมาก หลังจากที่เพจ บี เอ็น เค สี่สิบแปด โพสต์ภาพและรายละเอียด คอนเสิร์ตจบการศึกษาของเชอปราง อารีกุลหรือเชอปาง ที่บัตร วี วี ไอ พี ของเชอปางราคาพุ่งสูงกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เชอปรางประกาศจบการศึกษาจาก บี เอ็น เค สี่สิบแปด ภายในงาน บี เอ็น เค สี่สิบแปด Janken Tournament สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นอีเวนต์เป่ายิงฉุบ เพื่อค้นหาสมาชิก สิบหก คน ที่จะได้เป็นเซมบัสึเพลงใหม่ของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด จากสมาชิกทั้งหมดของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด และ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ทั้ง เจ็ดสิบสี่ คน เชอปรางจะมีงานสุดท้ายในฐานะ member ของวง บี เอ็น เค สี่สิบแปด คือจะมีคอนเสิร์ตจบการศึกษาวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ Thunderdome หลังจากที่เห็นราคาบัตรแล้ว หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากว่า บัตรราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เมื่อหารกัน สิบห้า คน ตกคนละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งมีแฟนคลับเข้ามาอธิบายสาเหตุการขายบัตรราคานี้เพราะว่าจะมีแฟนคลับที่รวมกลุ่มกัน หรือที่เรียกว่าเหล่าแมว ซึ่งเป็นแฟนคลับของเชอปาง ต้องการจะรวมกลุ่มกันเพื่อทำโปรเจกต์จบการศึกษาให้กับเชอปราง ดังนั้นบัตรราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ที่ขายเพียง สอง ใบนั้น จึงเป็นบัตรที่ออกแบบมาเพื่อแฟนคลับของเชอปราง เป็นหลักอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับกลุ่มแฟนคลับเชอปราง ส่องรายได้คอนเสิร์ต Blackpink กวาด หนึ่งหมื่น ล้านบาททั่วโลก ย้อนไปหลังวันหมดสัญญา Blackpink Touring Data หลังเก็บสถิติคอนเสิร์ต World Tour เปิดมูลค่า World Tour Born Pink กวาดรายได้หลักหมื่นล้านบาท และทุบสถิติอีกหลายสิ่ง ยังไม่นับรวมคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นล่าสุด ปิดฉากลงอย่างสวยงาม Blackpink World Tour Born Pink Final in Seoul หลังจากจัดเต็มคอนเสิร์ต World Tour ตลอด สิบเอ็ด เดือน หกสิบหก รอบ สามสิบสี่ เมืองทั่วโลก และที่สำคัญคือสร้างประวัติศาสตร์และกวาดความนิยมมากมาย ซึ่งจากข้อมูลของ Touring Data แหล่งเก็บข้อมูลสถิติการทัวร์ของศิลปิน ชื่อดังทั่วโลกได้มีการบันทึกข้อมูลไว้ Touring Data ได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับรายรับ และจำนวนบัตรคอนเสิร์ตที่สามารถขายได้ รวมถึงรายละเอียดอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งมีการประกาศสถิติดังกล่าวในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งหากใครจำได้นั้น นี่คือหนึ่งวันหลังจากครบรอบ เจ็ด ปี และวันหมดสัญญากับค่ายเพลง วาย จี Entertainment ของวง Blackpink การแสดงคอนเสิร์ต World Tour Born Pink ของ Blackpink สร้างรายได้กว่า สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันหกสิบสอง ดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินสกุลไทย หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบแปดล้านเก้าแส สามพันหกร้อยสามสิบสี่ บาท และจำนวนซื้อบัตรคอนเสิร์ตกว่า หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพันสี่สิบแปด ที่นั่งจากทั่วโลก และคิดเป็นราคาเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองแปด ดอลลาร์ จากการแสดงโชว์ สี่สิบแปด หกสิบสี่ การแสดง คอนเสิร์ต Born Pink ได้ทำลายสถิติจากการแสดงที่ National Stadium ประเทศสิงคโปร์ สามารถกวาดรายได้ สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ ซึ่งมีสองรอบการแสดงด้วย และการแสดงที่สนามราชมังคลากรุงเทพประเทศไทย กวาดรายได้ สิบห้าล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยหนึ่ง ดอลลาร์ ซึ่งมีสองรอบการแสดงด้วยกัน Born Pink กลายเป็นคอนเสิร์ต World Tour ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่เวิลด์กรุ๊ปหญิงกวาดรายได้มากกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์ ในการขายบัตรที่นั่ง และยังเหลืออีก สิบหก การแสดง Born Pink กลายเป็นคอนเสิร์ต World Tour ของเหล่าศิลปินสาว ที่พลิกประวัติศาสตร์ของชาวเอเชีย ที่แตะ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ โดยเมื่อเร็วๆนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ Blackpink เป็นชาวเอเชียที่ได้รับความนิยมสูงสุด โดยเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม กว่ารายได้สูงสุดกว่า เก้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ ซึ่งจัดขึ้นณ National Stadium ประเทศสิงคโปร์ Blackpink กลายเป็นศิลปินสาวที่สร้างประวัติศาสตร์ในเมืองไทย โดยกวาดรายได้จากคอนเสิร์ตกว่า สามสิบหกจุดสาม ล้านดอลลาร์ หรือ หนึ่งพัน ล้านบาท และสามารถขายบัตรคอนเสิร์ตสูงถึง สองแสนห้าพัน ที่นั่ง ในบรรดาการแสดงกว่า สิบ โชว์ที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เล่าทั้งน้ำตาถูกทำร้ายแบบนี้ แอรินร้องไห้กลางรายการ เปิดใจครั้งแรก ใครฟังก็รับไม่ได้ น้ำตาแตกกลางรายการไปเลยเมื่อนักแสดงสาวแอริน ได้เล่าว่าตัวเองรับอุปการะน้องหมามาเลี้ยง โดยเธอได้เผยว่าล่าสุดแอร์เพิ่งไปรับหมามาเลี้ยงตัวหนึ่งจากเพจหมากระสอบ ชื่อว่าบองจี คือเจ้าของเก่าเขาทิ้ง เขาบอกว่าหมาตัวนี้เห่าเสียงดังน่ารำคาญ คือคนจะทิ้งอะ แต่พอเรารับมาเขาก็เข้ามา เขาไม่เคยเห่าใส่เราเลย แล้ววันๆเขาก็จะนั่งมองเรา แล้วทำตาปริบๆ เหมือนจะบอกเราให้รู้ว่า ขอบคุณเราทุกวัน ว่าเราช่วยเอาเขามาเลี้ยง แล้วแอร์ก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมทุกคนไม่มีน้ำใจแบบนี้อะ เขาเป็นสิ่งมีชีวิต เขารู้เรื่องทุกอย่างเลย เขารักเราขนาดนี้แล้ว เรามัวแต่ไปหาความรักจากที่อื่น ทั้งที่มีสิ่งมีชีวิตที่บ้านที่รักเรา เราคือทั้งโลกของเขา และยิ่งแอร์อยู่กับหมามากยิ่งขึ้น อาจฟังแล้วดูตลก แอร์ยิ่งไม่ชอบคนเพราะแอร์รับรู้ถึงความไม่จริงใจของคนภายนอก แอร์ถึงไม่อยากไปเผชิญกับคนภายนอก แล้วรีบกลับบ้านมาหาสิ่งที่เรารักมากกว่า รุมจวกตลกดังหิวแสงโยงปมเบียร์ The Voice ลบโพสต์หนีแทบไม่ทัน โลกออนไลน์พร้อมใจกันติดแฮชแท็กเบียร์ The Voice ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งจากกรณีข่าวว่ามีรูปและคลิปหลุดอีกทั้งยังมีบางกลุ่มบางคอมเมนต์คุกคามหยาบคายไม่ให้เกียรติเบียร์ใดๆทั้งที่เธอตกเป็นเหยื่อของเรื่องนี้อีกทั้งยังมีคนแห่ถามและส่งต่อวาร์ปกันเป็นจำนวนมากขณะที่ท็อปอดีตคนรักของเบียร์ยังต้องออกมาพูดดึงสติว่าถึงท่านผู้เจริญทั้งหลายที่อาจจะมีจุดๆๆแต่ไม่มีสมองแล้วออกมาแสดงความคิดเห็นโง่ๆแบบไม่ให้เกียรติผู้หญิงหลังจากกำตัวเองเสร็จแล้วอย่าลืมกำเงินกันไว้ด้วยนะครับ ทั้งนี้วาน้อย อาร์ โอ วี ก็ออกมายืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้ปล่อยคลิปใดๆและเดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดกับชาวเน็ตที่ปากแจ๋วใส่ร้ายทำเสียชื่อเสียงอีกด้วย ขณะเดียวกันตลกดังจุบจิบเชิญยิ้มกลับออกมาโพสต์ข้อความโยงประเด็นดังกล่าวจนถูกทัวร์ลงสนั่นโซเชียลว่าใครส่งคลิปอะไรมาวะเบียร์วาน้อยว้าวุ่นอีกละ งานนี้บรรดาชาวเน็ตอีกฝากฝั่งไม่ทนเพราะมองว่าเรื่องนี้เบียร์น่าสงสารมากแห่โต้กับตลกดังจนเจ้าตัวต้องรีบลบโพสต์และปิดคอมเมนต์หนีแทบไม่ทัน น้องเขาเป็นเหยื่อก็ยังจะไปซ้ำเติมเขาอีกเรื่องนี้มันทำให้เห็นสันดานของคนหลายๆคนเลยนะ จะอวดรถแหละแต่โพสต์อะไรที่เรียกกระแสให้ตัวเองคนจะได้มาดูเยอะๆแต่ลืมไปว่าคนที่เข้าไปดูเขาเข้าไปด่าไม่ได้เข้าไปชื่นชม ตลกวายร้ายคือตลกด้วยการทำให้คนอื่นดูแย่แต่คนที่แย่มากคือตัวตลกเองนั่นแหละ เป็นเรื่องที่หดหู่มากชายแท้บางคนแม้แต่พี่เทยบางคนคอมเมนต์กันสนุกปากเลยสงสัยคิดว่าแสดงความคิดต่ำๆจะดูเท่ จินยอมรับทำผิดต่อหนิงโดนเป๊กตบสั่งสอนเพราะนอกใจเมีย มาเป็นแขกรับเชิญในรายการคนละเป๊ก อี พี สอง จังหวัดตราดของเป๊กสัญชัยเองตระกูลในรายการจินจรินได้ออกมาเล่าเรื่องราวในชีวิตที่เกิดขึ้นในรายการจินได้เผยว่ายอมรับว่าตัวเองทำตัวไม่ดีแต่งงานมาสิบเอ็ดปีรู้สึกว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวเราไม่ควรมีคนอื่นตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตคู่ดูแลลูกให้ดีเชื่อว่าทุกฝ่ายทุกไม่ใช่แค่จินฝั่งหนิงก็ทุกเหมือนกันเขาทุกหนักกว่าเราแน่นอนพี่เป๊กก็ด่าจินกี่รอบก็ไม่รู้พี่เป๊กเรียกจินมาไม่ได้พูดอะไรแต่เรียกมาตบพี่เป๊กเขาตบเลยถ้าเขาไม่รักจะไม่ยุ่งหลังจากนั้นธัญญาได้เข้ามาถามว่ามีโอกาสจะกลับมาคืนดีกับหนิงไหมจินได้เผยว่าขอเป็นพ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกดีกว่าอนาคตไม่รู้แต่ตอนที่หนิงเลิกกับจินเขาสวยขึ้นเราส่องตลอดถ้าเขาเจอคนดีก็จบตอนนี้แฮปปี้แบบนี้ ปิยบุตรเคลื่อนไหวแล้วหลังช่อพรรณิกาเจอตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตซัดแรงก้าวไกลไร้น้ำใจ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตสสบัญชีรายชื่อ เลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊กชื่อ ปิยบุตรแสงกนกกุล ถึงกรณีที่นางสาวพรรณิกาวานิชอดีตสสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคอนาคตใหม่ ถูกถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดไป และไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมือง โดยระบุว่าผมทราบข่าวกรณีคุณช่อพรรณิกาวานิชตั้งแต่บ่ายสามแล้ว แต่จงใจยังไม่แสดงความคิดเห็นใดๆเพราะอยากรอดูว่าพรรคก้าวไกลจะมีการสื่อสารแบบเป็นทางการออกมาบ้างหรือไม่ แต่จนถึงตอนนี้ไม่มีเลย พบเห็นแค่มีสสบางคนแสดงความไม่เห็นด้วยอยู่บ้าง แต่ไม่มีการแถลงหรือวิจารณ์ใดๆออกมาจากพรรคก้าวไกลแม้แต่น้อย อย่าใช้เหตุผลนะครับว่าคุณช่อไม่ใช่สมาชิกพรรคก้าวไกลนั่นเป็นคนละเรื่องเลย พรรคการเมืองสามารถแสดงความเห็นได้อยู่แล้วยังไม่นับว่าคุณช่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับพรรคก้าวไกลด้วย ในขณะที่ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลและผู้สนับสนุนพรรคอื่นยังแสดงความไม่เห็นด้วยอย่างกว้างขวางแต่พรรคก้าวไกลเองกลับเงียบกริบเงียบจนผมรู้สึกว่าไร้น้ำใจกับพรรณิกาวานิชจนเกินไป ในเมื่อพรรคก้าวไกลไม่พูดอะไรเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมแถลงวิจารณ์คดีนี้เองวันสองวันนี้ผมจะไลฟ์อธิบายทั้งหมดครับ หลังจากที่ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากขอบคุณปิยบุตรแสงกนกกุล ซีนนี้ทำ เอฟ ซี กรีดพิธาแอปโผล่ร่วมงานกาล่าพร้อมกันทำแฟนคลับฟิน ถูกจับตาความสัมพันธ์มาตลอดสำหรับคู่ของทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลกับนางเอกชื่อดังแอปทักษอรภักสุขเจริญที่ถูกจิ้นและถูกจับคู่ลุ้นเป็นคู่จริงมาเรื่อยๆแม้ทั้งคู่จะเคยออกมาปฏิเสธความสัมพันธ์กันไปแล้วว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนกัน แต่ล่าสุดก็มีเรื่องให้แฟนๆได้กรีดและแรงจิ้นกระเพื่อมขึ้นมาอีกครั้งเมื่อทั้งสองคนปรากฏตัวในงานเดียวกันวันนี้งานรอบกาล่าของละครเวทีอินเตอร์ Waterfall A New Musical วาย จี ออกแถลงด่วนข่าวลือสามสาว blackpink ไม่ต่อสัญญา วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วาย จี Entertainment ได้ออกแถลงการถึงข่าวลือจากรายงานเกี่ยวกับการต่อสัญญาของ blackpink ว่ายังไม่มีการยืนยันใดๆเกี่ยวกับการต่อสัญญาของ blackpink และทุกอย่างกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจา โดยในวันนี้ได้มีบทความจากสำนักข่าว Sports Soul แจ้งว่ามีเพียงโรเซ่คนเดียวเท่านั้นที่ตกลงต่อสัญญากับทางค่ายเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของจีซูเจนนี่และลิซ่ากำลังอยู่ในช่วงหารือในวินาทีสุดท้ายกับ วาย จี สำหรับกลยุทธ์การแยกย้ายแต่ยังอยู่ด้วยกัน เพื่อที่จะสามารถทำกิจกรรมกับ Blackpink ได้ต่อไป โดยสมาชิกทุกคนจะยังคงทำกิจกรรมในฐานะของ Blackpink ดังเดิมอย่างน้อย หก เดือนต่อปี ในบทบาทบอกว่าลิซ่าและจีซูได้แยกกันเซ็นสัญญากับเอเจนซี่อื่น จีซูจะไปเน้นการแสดงเป็นหลักสำคัญ ขณะที่ลิซ่าตีตลาดต่างประเทศ ทั้งนี้สื่อไม่ได้เอ่ยถึงเส้นทางการทำงานของเจนนี่ในอนาคต สุดปังคอน Born Pink ของ Blackpink มีผู้ชมทั่วโลกกว่า สองจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านคน สถิติมีไว้ทุบ วาย จี เผยสถิติใหม่ คอนเสิร์ต Born Pink ของสี่สาว Blackpink มีผู้ชมทั่วโลกกว่า สองจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านคน ตอกย้ำความปังระดับโลก ทัวร์คอนเสิร์ต Born Pink เริ่มต้นที่กรุงโซลเมื่อเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง มีบลิงเข้าไปชมกว่า ห้าหมื่นห้าพัน คน จากนั้นสาวๆ ก็เริ่ม on tour อเมริกาเหนือ แดนคลั่งรักสาวสวยทั้งสี่ มีแฟนคลับเข้าไปชมมากถึง ห้าแสนสี่หมื่น คน ขณะที่ทางยุโรปสามารถกวาดบลิงเข้าไปชมคอนเสิร์ตได้มากถึง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คน และในออสเตรเลียอีก ห้าหมื่นห้าพัน คน สำหรับทัวร์เอเชียดินแดนบ้านเกิดของสี่สาว มีผู้ชมมากถึง เก้าแสน คน นอกจากนี้ Blackpink ยังกวาดผู้ชมในตะวันออกกลางได้มากถึง สี่หมื่น คน สถิติผู้ชมคอนเสิร์ต Born Pink ครั้งนี้ สามารถยืนยันได้อย่างดีเลยว่า สี่สาววง Blackpink คือเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกอย่างแท้จริง นอกจากทัวร์ Born Pink แล้ว สาวสาว Blackpink ยังไม่หยุดความปังไว้แค่นี้ เพราะในปีที่ผ่านมา พวกเธอยังเป็น headliner ในงานเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Coachella Festival ในสหรัฐอเมริกา ที่มีผู้ชมมากถึง สองแสนห้าหมื่น คนตลอด สอง วันอีกด้วย ปิดท้ายด้วยสถิติจาก บี เอส ที Hyde Park เทศกาลดนตรีแดนผู้ดี ที่สาวๆได้ไปสาด perform ทั้งพลังความฮอตและเซ็กซี่ ในฐานะ headliner ซึ่งพวกเธอสามารถกวาดจำนวนผู้ชมเข้าไปได้ถึง หกหมื่นห้าพัน คน โดยรวมแล้ว Blackpink มีผู้เข้าชมการแสดงของสาวๆไปมากถึง สองจุดหนึ่งหนึ่งห้า ล้านคน สมมงตัวแม่แห่งยุคจริงๆ เชื่อว่าสาวๆ ต้องทำให้บลิงภูมิใจอีกแล้วแน่นอน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ